ค่าวหงษ์หินนะครับ มาถึงบทที่ 13 ตอนที่ 2 แล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นแบบภาษาล้านนาเก๊าเหง้านะครับ ค่าวหงษ์หินนั้นเป็นค่าวจ๊อยนะครับ ที่เปิ้นเขียนไว้ตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับ 200-300 ปี๋มาแล้วนะครับ ก็เป็นแบบฉบับค่าวในรุ่นหลังๆ เรื่อยมานะครับ ค่าวหงษ์หินนั้นก็เป็นลักษณะค่าวสามบาทนี่เองนะครับ ก็มีบาทก้อมอยู่ตรงกลางนี่นะครับ บาทค่าวก้อมนะ การเขียนค่าวยาว ตอนที่แล้วก็ได้เล่าไปแล้วว่า อ๋อ มันต่อไปมันก็จะเป็นอย่างอี้แหละครับ มันก็เอาบาทก้อมมาไว้ตรงกลางนี่นะครับ เพราะว่ามันมีหัวจั่วนะครับ เมื่อเอาแบ่งเป็นสาม สาม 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 แล้วมันก็สลับเอาบาทลงเนี่ยขึ้นมาตรงเพนะ บาทต่อๆ ไปนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างอี้ต่อไปเรื่อยๆ นะครับ การเขียนมันก็จะเป็นอย่างอี้นะครับ แต่ในสมัยโบราณนะ เปิ้นบ่ได้เขียนแบบอี้นะครับ เปิ้นเขียนยาวเป็นเจิบ เป็นเจิบ เป็นเจิบ เป็นเจิบไปนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็รุ่นหลังๆ บ่ได้นะฮะ เมื่อเฮาหันว่าเป็นฉันทลักษณ์แบบใดแล้ว เฮาถึงมาจัดระเบียบนะครับ หื้อมันเป็นอย่างอี้นะครับ จัดระเบียบนะ หื้อมันเป็น อ๋อ เฮาก็มองเห็นแล้วว่ามันเป็นค่าวสามบาท ลักษณะอย่างอี้นะครับ มาจัดทีหลังนะครับ ค่าวก้อมนะฮะ ดูอยู่ตรงกลางนี่ อันนี้ก็คือบาทที่สองนี่ก็คือ บาทสลัดขึ้นนะครับ หางมันจะสลัดขึ้นนะ บาทที่สามเนี่ยคือ บาทสลัดลงนะ หางมันจะสลัดลงมานะครับ ลงมาสู่สามัญเนี่ย อันนี้ก็เรียกว่าบาทสลัดลงนะครับ ในบาทสลัดลงนี่นะครับ ท้ายวรรคที่สามนี่นะครับ เปิ้นจะลงด้วยเสียงโทพิเศษนะครับ เท่านั้นนะครับ ในค่าวหงษ์หินและค่าวสี่บทนี่นะครับ กำท้ายเปิ้นจะลงด้วยเสียงสามัญนะครับ กำรองสุดท้ายนี่ในค่าวหงษ์หินจะมีอยู่สามเสียงนะครับ คือเสียงสามัญ เสียงจัตวา และก็เสียงตรีสั้นเท่านั้นนะครับ ในค่าวสี่บทมีอยู่สองเสียงนะครับ เสียงสามัญและเสียงจัตวาเท่านั้นนะครับ เปิ้นบ่เอาเสียงเอกหรือไม้เอกมาไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าก๋านจ๊อยแบบฉบับโบราณนั่นนะ เปิ้นชอบเอื้อนนะครับ เอื้อน บางครั้งกำนี้มันเป๋นเสียงสามัญหรือเสียงจัตวา มันเอื้อนได้นะครับ มันเอื้อนโก้งไปโก้งมาได้จ๋นมาเถิงสามกำเนี่ยนะครับ บางทีลูกเล่นเปิ้นจะมีลูกเล่นนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเป๋นเสียงเอกหรือไม้เอกแล้วมันเอื้อนบ่ได้นะครับ มันต้องลงไปซื่อๆ เลยนะครับ มันก็เลย เปิ้นเลยบ่ใจ๊นะครับ เสียงเอกนะครับ ในค่าวบาทสลัดขึ้นนั้นนะครับ เอกตรีจะดีที่สุดนะครับ หรือไม้เอกตรีเนี่ยครับ แต่บ่มีก็ตั๋วหน้านี่ก็เอาตั๋วหยังก็ได้ครับ แต่เน้นนะ เน้นเอกตรีนะครับ ค่าวบาทก้อมนี่ก็เหมือนกั๋นนะครับ ก็เน้นนะ เอกโทพิเศษนะครับ แต่ถ้าบ่มีเอกโทพิเศษก็เอาตั๋วอื่นได้นะครับ บ่มีปัญหานะครับ ลองมาฟังจ๊อยเลยนะครับ พระสะลันนีปะขวัญลูกฮัก น้ำเนตรนาปังลง แล้วเล่ายากตุ๊กข์เมื่ออยู่แขวงขุม ตี้ป่าหาวดงผีดิบแก่นกลาง แม่บ่กึ๊ดใจ๋จักได้หันหน้า ปิ๊กคืนมาไขว่ซ้ำ เพราะไก๋เมืองคนหลายโยโยชน์ล้ำ จ๋นกิ๋นบ่ต้มพุนจา กันเขาได้จิ๋นปะจะมังสา ปากั๋นเอามาตี้ฮิมตูบน้อย ลูกหลานเหลนเขานั่งยายเป๋นถ้อย กิ๋นแดงๆ เจื้อนั้น เหมือนสุนัขขาปากั๋นกาบกั๋น ศพซากอันงัวควาย ส่วนตั๋วแม่นี้ อดกั้นเกียบต๋าย เต้าผ่อดอมได้ กิ๋นกับบ่ได้ ต๋ายก็บ่ต๋ายฮ่ำฮนฮ้องไห้ บ่มีไฟฟื้นตี้นั้น ลางเตื้อเขาไปดงไพรเจื้องจั๊น เซาะหาเยื่องอั้นพุนจาง เขาหันลูกไม้ อันอยู่ใก้ต๋า ผลาหัวมันต่างเข้า เขาเก็บเอามาขว้างหื้อป้าเฒ่า ปอกิ๋นไปพางตุ้นต๊อง กึ๊ดเถิงบุตต๋าหมู่จุมปี้น้อง ก็เหลือตี้อั้นอดทน สุดตี้กึ๊ดไหว้หากุศล เตพติ๊บปายบนสามดวงแก้วเจ้า ก็อยู่บ่ต๋ายเสียดายลูกเต้า ตังหลานฮักจุคนคน เฮาก็ยากตุ๊กข์ ตนหายปายพูน จ๋นสุดนิยมฮ่ำหนฮ้องไห้ ก็หื้อมาดาอยู่ตี้จิ่มใก้ วิมานใจ๋เตต้อง วิมานใจ๋เตต้อง ในบาทตี้เป๋นสีชมพูนี่นะครับ ก็คือค่าวรวมแบบรวมบาท รวมบาทนะ ฉันทลักษณ์รวมบาทนะครับ ก็คือเอาบาทสลัดขึ้นและบาทสลัดลงนะ มารวมกั๋นนะฮะ เนี่ย หันก่อ ความจริงแล้วตั๋วนี้มันจะต้องเป๋นบาทสลัดขึ้นแล้วนะครับ หางมันจะต้องสลัดขึ้นแล้วนะครับ แต่มาเถิงจุดนี้เปิ้นบ่เอาฮะ มันจะเถิงจุดเลี้ยวเปิ้นแล้วนะครับ เปิ้นเขียนยาวมา เหนื่อยแล้ว 20 30 40 บทแล้ว มันจะมีเลี้ยวอยู่บทนึ่งฮะ เปิ้นก็เอาบาทสองวรรคแรกเนี่ยนะครับ ก็เป๋นบาทเดิมของเปิ้นนะ ก็คือบาทสลัดขึ้นนั่นแหละครับ ทีนี้ก็เอาวรรคบาทสลัดลงนะฮะ มา มาใส่ปลายเนี่ย อันนี้ก็คือสามัญ สามัญเนี่ย สามัญ สามัญ อันนี้หันก่อ บาทสาระลงก็คือ อด อดกับจัตวาสามัญ หันก่อ หรือสามัญสามัญ หันก่อ มันลงตรงนี้นะครับ สำหรับบาทวรรคตี้สามนี่เปิ้นจะแต่งขึ้นมาใหม่นะครับ แต่งเป๋นฉันทลักษณ์ใหม่ คือมันจะมีเสียงเอกอยู่ตรงนี้นะครับ เสียงตรีนะครับ ปกติแล้วมันจะเป๋นเสียงเอก เสียงตรีแล้วก็เอก แล้วก็มาจุคนๆ นะฮะ มาคนๆ เนี่ย มาคือสามัญสามัญเนี่ยนะครับ แต่ในบาทนี้ก็พิเศษหน่อยนะฮะ เห็นว่าเป๋นตรีกับตรีทัดๆ กั๋นเลยนะฮะ บ่มีเสียงเอกนะครับ แต่มันก็เป๋นบาท เขาเรียกว่าบาทเลี้ยวของเปิ้นนะครับ คือเป๋นบาทฉันทลักษณ์รวมบาทนะครับ อันนี้ก็คือลัก จะพบในค่าวหงษ์หินและค่าวสี่บทนะครับ ตี้เปิ้นเขียนลักษณะยาวๆ นะครับ เราไปศึกษาดูนะครับ